สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาตอบคำถามเพื่อนๆค่ะ เป็นคำถามที่นุ้ยโดนถามบ่อยๆ มากเลยในแต่ละคลิปนะคะ ว่าน้ำหอมอันนี้ผู้หญิงใช้ได้ไหมผู้ชายใช้ได้ไหม แล้วก็ อันนี้ฉีดไปโรงเรียนไป clubbing ได้ไหมนะคะ โอเคนุ้ยก็ขอตอบรวมๆแล้วกันเนาะว่าน้ำหอมผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ไหม หรือว่าน้ำหอมผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ไหมนุ้ยว่าใช้ได้หมดค่ะ ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราเลย ผู้หญิงจะใช้น้ำหอมผู้ชายก็มีเยอะแยะ อย่างตอนนุ้ยเด็กๆอ่ะ คือนุ้ยชอบใช้น้ำหอมผู้ชายมาก นุ้ยไม่ค่อยชอบใช้น้ำหอมผู้หญิง นุ้ยชอบกลิ่นแนวแมนๆเท่ๆ ก็คือมันขึ้นอยู่กับว่ามันตรงกับ character ความพอใจของเราไหมนะคะ ในทางกลับกันผู้ชายก็สามารถใช้น้ำหอมผู้หญิงก็ได้นะคะ คือเวลานุ้ยแนะนำในคลิปอะค่ะ บางทีนุ้ยก็จะบอกว่าเออนี่ feminine เหมาะกับวัยนี้ เหมาะกับผู้หญิงเหมาะกับผู้ชายนั่นคือตามความรู้สึกของนุ้ยอะค่ะ แต่ว่าคนที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดก็คือตัวของเราเองหรือตัวเพื่อนๆนะคะ ว่าเราพอใจไหมที่สำคัญเลยก็คือถูกต้องตามกาลเทศะไหมนะคะนุ้ยจะบอกว่าบางทีนุ้ยก็พลาดเหมือนกันอย่างเช่นอ่ะตัวง่ายๆเลย Delina ยูทูบเบอร์ที่เป็นผู้ชายหลายๆท่านอ่ะใช้ ซึ่งนุ้ยก็รู้สึกเออหรอ Delina ผู้ชายใช้ สามีนุ้ยบังเอิญไปใช้ ซึ่งกลับทำให้นุ้ยเปลี่ยนความคิดไปเลยอะว่าอ้าว Delina ผู้ชายก็ใช้ได้นี่ เพราะว่าตัวสามีนุ้ยเป็นคนไม่ชอบใช้น้ำหอมสไตล์แบบหวานหวาน feminine เลย แต่ปรากฏว่าพอเขาใช้ Delina มันก็ดูโอเค ไม่ได้สาวอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราต้องลองเองเนอะว่าเราชอบไหมนะคะถึงเรื่องของกาลเทศะนั่นก็คือเป็นหนึ่งในคำถามที่เพื่อนชอบถามว่าฉีดไปโรงเรียนได้ไหมนะคะ สิ่งที่สำคัญคืออย่างนุ้ยอะนุ้ยค่อนข้างซีเรียสเรื่องกาลเทศะ คือน้ำหอมปกติแล้ว ก็ฉีดไปไหนก็ได้ตามที่เราชอบ แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงเกิดถึงสิ่งแวดล้อมและเพื่อนรอบข้างด้วย อย่างเช่นถ้าเราจะไปโรงพยาบาล ไปวัดหรือไปโรงเรียนอะไรเงี้ยนุ้ยว่าไม่เหมาะสมที่จะใช้น้ำหอมฉุนหรือแรง คือมันต้องเน้นกลิ่นที่สุภาพเบาบาง เพราะฉะนั้นควรจะใช้กลิ่นที่ติดผิวหรือที่เรียกกันว่า skin scent ก็คือไม่ค่อยมีการฟุ้งกระจายติดผิวเบาๆบางๆ เพื่อให้เกิดความสุภาพ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูสถานที่ว่าสถานที่นั้นต้องการความสุภาพไหม นะคะ ถ้าเป็นสถานที่ที่ต้องการความสุภาพเราก็ไม่ควรจะใช้น้ำหอมที่มีความฟุ้งกระจาย หรือว่ากลิ่นฉุนเอง แต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวไปห้าง ไปทานข้าวกับแฟน ไป clubbing นึกว่าเราก็สามารถแบบฟรีสไตล์จะฉีดน้ำหอมอะไรก็ได้ที่เราพอใจอะค่ะ ยกเว้นไปทานข้าวกับพ่อแม่แฟนนึกว่าก็เริ่มต้นด้วยการกลิ่น skin scent ก่อนน่าจะ safe กว่านะคะ ถ้าเกิดเราจะไปงานหรูหรา งานตอนคืนงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะในทำนองงานหรูหรานุ้ยคิดว่าเราก็ต้องใช้กลิ่นที่อาจติดทนนานชัดเจนแน่นอนเนาะกลิ่นทำนอง citrus นุ้ยว่าไม่เหมาะกับงานหรูหราค่ะเพราะว่ากลิ่น citrus ส่วนใหญ่แล้วนะนุ้ยว่าประมาณ 80-90% มันจะให้ความรู้สึกสดชื่นมากกว่าความหรูหรานะคะนี่ก็เป็นนุ้ยว่าอีก category หนึ่งที่สามารถแยกออกไปได้โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะถามกันมาได้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย